สวัสดีเราชื่อตังตังเราเป็นแมวที่หล่อที่สุดในสามโลกเรามีมาลิสาวสวยมาคอยดูแลเราชอบวิ่งเล่นมันสนุกมากถึงตัวจะมองแมมแต่ก็สนุกดีแต่เราไม่ชอบน้ำเราไม่อยากอาบน้ำเลยเพราะมันหนาวแต่คันจังเลยเก่าแล้วดีขึ้นหน่อยเฮ้ยนั่นมะลิมาแล้วหลบใต้เตียงละกันหรือจะหลบในตู้เสื้อผ้าดีนะไม่ได้การแล้ว เจ้าตังตังมาอยู่ตรงนี้นี่เองหือตัวเหม็นจังมาอาบน้ำสดีดีอย่านะมาลิเรากลัวแต่เอ๊ะอาบน้ำแล้วสบายตัวดีจังไม่คันแล้วด้วยสบายขึ้นจริงๆตัวหอมแล้วนะเจ้าตังตังมามาขอกอดหน่อยเจ้าแมวอ้วน อาบน้ำแล้วสะอาดสดชื่นจริงๆต่อไปนี้เราจะอาบน้ำทุกวันมาอาบน้ำทุกวันกันนะเด็กๆ